สู้ๆ พี่น้องอ้าวพี่น้อง
โอ้ลุงอยู่กับแพงบ้าน
ใส่มีดนะออกมาดู
นี่มี
มา
ได้มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง
พี่น้อง
มีน้ำหวานบ่
มีแต่ลูก
มี
มีจะ
นะครับ
ก้อย
บังหมดนะ
นี่ก้อย
โอ้ยโอ้ย ปิดไฟก่อน
ได้มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับประมาณนี้แหละ ผมมีน้ำหวานหรอกครับพี่น้อง
นี่
น้ำหวานบ่
ได้ลูกมันมาก้อย
ลูกบ่น่ะ
เออลูกมันเต็มหมดเลย
เนื้อเงิน
มีแต่ลูก
อันนี้
น้ำหวานบ่มี
ก็เป็นกันนี่
ถ้าน้ำหวานท่านได้เต็มเท่านี่
น้ำหวาน
ใหญ่ๆ
น้ำหวานมีอยู่น้ำหวานมันบ่หลาย
ทานน้ำหวาน
อันนี้ก็
เอาน้ำหวานไปรถน้ำหมองเอาน้ำหวานไป
อันนี้
เอานี่
เออเอาไว้
อันนี้ลูกมัน
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
เดี๋ยวจะเจียวไฟไม่ติดหรือ
เดี๋ยวไฟเป่าแล้ว
โอ้โห จะบ้าตาย
โอ้ยจุดคนเด็กจุดไหนเป่าปากปากเป่าเอาอะ
หุ่มหุ่มน่ะ
มันถูก
มีแต่ลูกบ่มีน้ำหวาน
มือเพิ่ง
ดีนะที่ต่ำอ่ะถ้าเป็นที่สูงเรียบร้อยเลยนะ
ลูกมีน้ำหวาน
คนน่ะเต็มดีเนาะกำลังเต็ม
เต็มเต็ม
โอ้ยนั่นล่ะ
จังว่ามันสิสั่งน้ำหวานเนี่ย
เอาไปเลยคนละอันแล้ว
เออคนละ
ก้อยเอาไปก้อย
อันนั้นบ่นั่นอันนั้นเอาไว้ก็ได้นี่ เอาไปก็นี่ แจ๋วครับแจ๋ว
ไปต้มน้ำร้อนลวก
เบิ่ง
ลูกมันจะหลุดออก
เบิ่งเบิ่งหน้าแม่เออ
โอ้ยเบิ่งอยู่ว่าหน้าคนเมา
เหมือนว่าอันเนี้ยมันดึงออก
อันเบิ่งเบิ่งห้อยมันนั่นเพิ่งเพิ่งอันโกนแม่ไปเอาเพิ่งโกนห้างแรก
แม่งแต่
อะ
แจ๋วเลย
เอาไปต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวก
ใส่คุบตา
อันนี้ก็พันแบ่งเด้อ พันแบ่งอีสานบ้านนาโมงครับ
มาไฟน่ะ
บ่ มันบ่มีน้ำหวาน
เบิ่ง เจ้าของเด้อเห็นเจ้าของแท้บัดนี้
หัวไฟ
แจ๋ว
หัวไฟไปไหนวะ
ถ่ายพันแบ่ง
เฮ้ยแล้วเข้าไป
เอาไปใส่ลง
หน้า
อุ่นเอาเข้าไปไอ้ทักเนาะเนี่ยวิ่งน้ำร้อนจุ่มลงไป
พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเอา ลูกเผิ้งออกจากรังมันครับ ต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็เอาลงเลยครับ ลูกเผิ้งก็สิหลุดออกจากรังครับ ครับพี่น้อง เดือดๆก็เอาลงเลยครับ
มันคือกันกับอันไข่มดแดงนี่ล่ะ
ตามครับพี่น้องว่ามันสิออกมารูปแบบใดครับ
แล้วก็ปิ้งหนัง กินแต่หอมๆวันสองขา เห็นบ่มันสิเริ่ม หดเข้า คันถึกความร้อนปึ๊บมันสิหดเข้าโลดแต่ว่าคันเรานึ่งปึ๊บ มันสิ เหลือแต่หะเหลือแต่ตัวมันบัดนี้คันเรานึ่ง เรามาสั่นออกคือกันล่ะที่ผมว่าพาเฮ็ด
ไข่
เออมันสิเป็นไข่เดะซุมน่ะ
เป็นไข่
ก็คือจั่งนวดแหมครับผม คันเราต้ม
มันไปหามาแต่ไสหึซุมนั้น <laughs> ยางไหม้บ่หึอิหยังวะ
อ๋อ บ่แม่นแหล้ว นวดเนาะ
บ่มันไปเอามาแต่ไสซั้นเดะมันเอาอิหยังมาเฮ็ด
จักมันแล้ว
มันเอามาคายออก
มาเฮ็ดด่าง รังมันนี่
ที่ผู้เฒ่ามาเฮ็ดนวดก็นั่นล่ะก็อันเดียวกันล่ะ
ครับพี่น้องผู้ใดรู้ก็ แสดงความคิดเห็นมาบอกเด้อครับว่าอั่น
มันมาเอามาแต่ไสติ
เอาอิหยังมาเฮ็ดนี่ครับ <laughs> รังผึ้งรังมิ้มเนี่ยครับ
ได้
ผึ้งได้อิหยังมาเฮ็ดว่าติ
อันนี้ผึ้งใหญ่ดอกครับผึ้งหลวงครับมันได้อิหยังมาเฮ็ดซั้นดอก หรือว่า ไปเอายางก้นถ้วยเขาเจ้ามาเฮ็ดบ่ซั้นเดะ <laughs> ยางพาราบ่ <laughs> บ่รู้คือกันครับพี่น้อง
เนี่ย มัน
ผู้ใดรู้ก็
สิเป็นแต่มันสิเต็มออกมา
คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับพี่น้อง
บัดนี้เราสิมาสั่นออก
ผู้ใดรู้จักก็ได้ครับ
แล้วก้อยคือจั่งไข่มดแดงบัดนี้ โอ้คัก
แซ่บอยู่เดะ มื้อนั้น
กินร้อนๆเลยติ
แซ่บแต่ว่าอั่นบัดเพิ่นได้เย็นแล้วบาดนี้
เออ
เบ้ยไข่ติดบาดนี้
เพราะคันเราต้มโดนมันก็คือกัน
บ่ มันต้องต้มจักสองน้ำต้มน้ำหนึ่งแล้วก็ เราเอามานี่น้ำเย็นแล้วก็มา อันนี้ออกอีก
อืม
ต้มอีกนะ
ต้มแล้วเราเอามาสั่นออกก่อนเนี่ยมันคือจั่งมันร้อนจั่งซี้เราเอามาสั่นออก สั่นออกแล้วเราค่อยเอามาต้มอีก
จะบอกแค่ถึงอยู่บ้าน
ยันบ่บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ออกมาแล้ว
เอามีไว้เบิ่ง
ต้องมาสั่น
มันแข็งบ่น่ะมันเปื่อยบ่
บ่แข็ง
มันสินุ่ม
เอ้าคือนุ่ม
ออกมาสิ
มันสินุ่มนุ่มแล้วเรามาสั่นออกมันสิเป็นรังไผรังมันเลย
กินกับน้ำผึ้งที่เนี่ย
เออเอามาก้อยคือจั่งไข่มดแดง
โอ้ โอ้อันนั้นตอนตะกี้แม่เฮ็ด กินกับน้ำผึ้ง
นี่ล่ะเซียนน้อย
เอาก้อย
พาเซียนน้อยมา
อันนี้ก็
เรียนรู้
หาดน้อยอิสาน บ้านนาโมง
เออ
ตาเหลี่ยมอิสาน บ้านนาโมง
ตักออกมาตักออก
บ่าวแบง อิสาน บ้านนาโมงครับ
ตัก ตอนตักออก
อีสานบ้านมุงน้ำไหล
โอ้ยทำสิ
ทีมงานอิสาน บ้านนาโมง
มันละเมา มันละเมา
พากันไปเอามา
เพราะเราบ่แม่นเนาะ
เบิ่งจากวิ่งที่บวมขึ้นเรื่อยๆเฟม
นั่นแหละ เดี๋ยวลุงสิก้อยสู่กิน
บ่เคยเห็น
เฟม
ฮะ
เฟม
บ่เคยเห็น
เอาเดี๋ยวลุงสิเฮ็ดสู่กินดอก
มือบวมขึ้นเรื่อยๆนี่มันจะเบิ่งฟังนี่
คือไข่มดแดงนี่ล่ะ แซ่บ แซ่บเด้อแบง
อ่อน จับ
บ่เคยกิน
แซ่บแต่ว่าหากเวลามันเย็นแล้วติดแขวบัดนี้
ตีนเหงือกนั่นแหล้ว
ติดเหงือกเว้ยไข่
เว้ย
ตะกี้มีแต่เพิ่นนึ่งแล้วก็
กินได้บ่นอน
เดี๋ยวพี่น้อง
ได้
ต้มแล้วก็จะออกมาลักษณะ
กินตอนได้มัน
ตอนนี้ล่ะ
นี้แหละครับ ลูกผึ่งครับ
มันเอา
อันนี้เราก็จะไป
เออ
นี่ออกครับอันบาทนี่
เห็นนะ
โอ้
เห็นนะ
นะพี่น้องโอ้เฮ็ดง่ายครับเฮ็ดง่าย พี่น้องบางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่า ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งไว้ครับพี่น้อง
สั่นออกมันสิออกจั่งซี้
ใส่ห้างมันบ่นี่
ฮะ
ห้างมันอยู่ไส
มันบ่มีหางคันเฮาได้ต้มแล้วน่ะ
บ่
เออมันสิละลายเลย
โอ้หอม หอมเด้แม่ง
เนี่ยเห็นบ่
หอมหอม
มันสิเหลือแต่ลูกมัน
โอ้มันสิ ห้างมันสิติดอยู่นำลูกบ่บัดนี้
แม่น
โอ้ยตาย
หางมันสิหดพู้นน่ะอยู่ในหม้อพู้นน่ะ
มันเป็นปะ
เนี่ยเห็นบ่
โอ้
เนี่ย
ปาน
คันเฮาจับปุ๊บเนี่ยมันสิออกเลยเนี่ย
โอ้ปานไข่มดแดงครับพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ เนี่ย
คือกันแหละครับไข่มดแดงกัน
คัน เฮาจับปุ๊บเนี่ยออกหูยาวๆออกโลดเนี่ย
โอ้
นั่นล่ะ
กินเลยบ่
กินเบิ่งตัว
สีมึง
นี่เป็นหยัง ชิมมึง
เนี่ยเห็นบ่
เป็นไงเป็นไงตาเลียม บอกให้แม่เลยกินเบิ่งแล้วนะ
เออเห็นบ่
จางหรือเข้ม
จาง
เอาก็ยังบ่ได้ใส่หยังเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
งั้นเอามาตั้งแต่แรก
โอ้ผู้สาวเห็น
เนี่ยเห็นบ่
ในคลิปผู้สาวสิบ่มักบ่เนาะบ่าวแบงบ่าวแบงอิสาน บ้านนาโมงก็เด้อนี่ครับ
เนี่ยเห็นบ่
เหนียว
เนี่ย
ส้มตำน้ำลายแตกโจ๊ะโจ๊ะ
บัดนี้ เหลือแต่เราสิปรุงเครื่องกับก้อยบัดนี้ ก้อยคือไข่มดแดง
ก่อยขี้กระป๋อม
ก้อยคือไข่มดแดง
เบิดไปนี่
ก่อยขี้กระป๋อม
อือ บ่เบิดง่ายเดะ
ยังเห็นไหมอยู่เห็นไหม
นั่นล่ะบ่เบิด
บ่เบิดใช่บ่
โอ้อันนี้แค่ถ่านเหนียวนี่ แซ่บกว่าไข่มดแดง
อยู่ ผมเคยเห็นเลยกิน คุณพามา
เอาใจ สีหา
นี่โอ้ย พวกนี้แซ่บคักเลยดูจ้วบบ่นึง ฮะ แซ่บอยู่บ่
เรากินฮ้อน แล้วเผ็ด
ใช่
มัน
เออ
คันมันถือน้ำร้อนมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
ติด
เรากินอันฮ้อนมันสิเผ็ด
สิไปตัว สิแม่โอ้ย หึ เอาใส่
เอาผ้าเดียวกันกัน
เดี๋ยวก่อน
ได้ยินวะ
สุย สุยไปเอาเองเด้อ ต้องบอก
โอ้ไว้ไปเอาเอง
ไปดังไฟใส่ไว้เลย
ได้ยินบ่
ต้องบอกพ่อก่อน
ไปเห็นแล้วบัดนี้ อย่าไปลอกเลียนแบบเด้อ ลอกเลียนแบบบ่ได้เด้
ผมเพียบแล้ว
ลอกห้ามลอกเลียนแบบ ก็ซั่นอีก หาสระแล่นลงมุดบ่ได้เด้
ลองเถอะสู
อย่าเด้ออย่าพาไปเอาเองเด้
เปื่อยเลย
ต้องบอกผู้ใหญ่ไปเอา
เพียบแล้วสิดังไฟใส่อ่ะ
เนี่ย สิก้อยจะกิน
อ๋อมันออกแล้วตอนนี้
ฮะ
มันออกแล้ว
เอากะออกแล้วล่ะบัดนี้
ยันเบิ่งดูแบงค์
เนี่ยเห็นไหมจับเนี่ย
ให้เฮ็ดเป็น ยันตัว
ฮ้อน
นั่นเห็นบ่
เห็นไหมจับปุ๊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 บมันสิออกเองน่ะ เนี่ยเห็นไหม
อันที่จริง
ยันพากันยันมาเลย
ยันมีแต่ลูกครับพี่น้อง
เอา ยัน
วิธีเอา
ฮะ
ลูก
ยัน
นี่ไปเอาเองนะเพียมเข้าใจวะ
ผึ้งออกครับ
เห็นมีมไปดังไฟใส่ไว้เลย
ยันปึ๊บ มานี่
อ๋อนี่ลุงมันเป็นไข่แล้ว
นะ
อ๋อ
บ่ได้เป็นไข่
โบนี่แม่ลุงไม่เอานะ
เขา ไอ้เฮาอันนี้ ทำแม่หนึ่งนี่แห้งสิคักกว่านี้ นะ
ตะกี้เคยกินกันหนึ่ง ไปฟังเพลงนี่เหรอ
นะ นะ มันสิเป็นนะ
มาครับกินข้าว
เออ กินกล้วย
ก้อยบ่แม่นไก่ก้อยไข่มดแดงเด้อครับพี่น้อง ก้อย ลูกผึ้งครับลูก ผึ้งใหญ่
ตอนนั้นตัวนี้บ่เบียน
บวมเลยลุง
เอามาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนะ
ก็เฮ็ดได้หลายเมนูครับก้อย อิหยังแหน่
ทั้งก้อยทั้งแกง
อ่อม แกง
อ่อม
อ่อม
แต่ตัวนี้บ่หัวมัน ถึงเออตอนขี่รถไปอันนั้น
แต่ว่าก้อยแล้วมันแซ่บ
อ้าว
แซ่บกว่าไข่มดแดง
ก็ตัวใหญ่พอสมควรเด้ครับพี่น้อง
มันลาม
นี่ครับ ส่ำกันล่ะกับอั่น
แต่ว่านี่ปลามันหลายกว่า
ไข่มดแดง
แล้วว่าแซ่บกว่ากัน
เพิ่นว่าแซ่บกว่า
แซ่บกว่าไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับพี่น้องลองกินเบิ่งเด้อครับ
คันก้อย
เฮ็ดคือวิธีเฮ็ดว่าหั้นล่ะครับพี่น้อง เราต้มแล้วเราก็มายั่นๆออกครับ แล้วเราก็มาก้อยครับ
แต่งผ้าแล้วแล้ว
มันจะหอมครับ
หอมกว่ากัน
หอมมัน
ไปอยู่
มาครับพี่น้อง มาซิมมาแซ่บๆนำกันครับ
หัวแม่ ไปอยู่หัวกู
ไปอยู่หัวคุด
นะ อ่ะ
ครับพี่น้อง
วันนี้
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ก้อยอยู่บ่ ก้อยอยู่บ่